ถามจริง ปีใหม่แล้วนะ พวกเธอยังจมอยู่กับความล้มเหลวในอดีตอยู่อีกเหรอจ๊ะ ครูหนึ่งสุรภาคนนี้ ในฐานะคนที่เคยล้มเหลวมาเยอะจมทุกข์มานาน จะมาบอกวิธีทุกคนค่ะ ข้อแรกตั้งสติจ้ะ หายใจลึกๆ เช็คก่อน ตายยังอะยังนี่นา ฉันยังหายใจฉันยังไม่ตาย เคยได้ยินประโยคนี้กันไหมคะ สิ่งใดที่ไม่ทำให้เราตาย มันจะทำให้เราโตค่ะ ข้อ สอง ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น และรับรู้ความรู้สึกว่าเรารู้สึกยังไง ดิ่ง ดาว เสียใจ ผิดหวัง อย่ากดไว้เด็ดขาดค่ะฉันไหวหน่า คนรู้ไม่ได้นะ จมไม่ลงไปอีก จะพาแก้ปัญหาผิดวิธีเอาได้นะ ก็แค่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น อนุญาตให้ตัวเองผิดบ้างก็ได้ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยค่ะ เราเป็นคนนะคะ มันก็ต้องมีบ้าง ถ้ารู้สึกเสียใจมาก ก็ร้องไห้ให้พอค่ะ การร้องไห้ไม่ใช่อ่อนแอ ฉันก็แค่ระบายอารมณ์เท่านั้นเอง ข้อ สาม เปลี่ยนมุมมองจากล้มเหลวเป็นเรียนรู้ คนเราก่อนเจ๋งก็เจ๊งมาก่อนกันทั้งนั้นละค่ะ และข้อ สี่ หลังจากจิตใจฟื้นคืนชีพจากการเปลี่ยนมุมมอง ก็มาวิเคราะห์สาเหตุความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจากอะไร ข้อนี้คุณจะเห็นต้นเหตุที่แท้จริงค่ะ และช่วยให้รู้ว่าเริ่มต้นใหม่ยังไงให้ดีกว่าเดิมไง เหมือนวันนี้ครูหนึ่งทำช็อกโกแลตไข่ผำเป็นครั้งแรก ถ้ากลัวล้มเหลวคงไม่ได้ทำและคงไม่รู้ว่าเออฉันก็ทำได้นะเนี่ย แต่คราวหน้าฉันทำให้อร่อยกว่าเดิมค่ะ มาเปลี่ยนความล้มเหลวที่ผ่านมาเป็นโอกาสในการเรียนรู้เพื่อเติบโตกันนะคะ ครูหนึ่งสุรภาเทพสุเทพทุกเรื่อง